สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ใจสู้บู๊โปรวันนี้ เราอยู่ที่สนาม แหลมฉบังคันทรีคลับนะครับ อยู่กับคุณบัญญัตินะครับ ผู้สนับสนุนรายการเรานะครับ จากแอปพลิเคชัน แคดดี้ คิว นะครับผม ผู้ช่วยนักกอล์ฟ ตรงเป๊ะเลยครับผม แต่ว่าพี่เล็งไปทางนั้นนะครับ แล้วก็เรายังมีนะครับ พี่ต้นนะครับ แล้วก็พี่ยอดนะครับ ออกรายการนะพี่
ครับผม
ใจสู้บู๊โปร โอเคครับผม แล้วก็ วันนี้เราอยู่ในรายการกอล์ฟของเอ่อกอล์ฟเฟรนชิพนะครับ จากประเทศญี่ปุ่นมาเยือนเรา
โอ้มาแล้ว
อยู่ในแฟร์เวย์ครับ
อืม ถ่ายต่อ
ครับ สวยครับ นี่คือแกลงมาแล้วแกไม่ได้วอร์มเลยนะครับ แกใส่เลยนะครับ <laughs> โอเค รายการกอล์ฟนี่ก็คือเป็น friendship ครับไทยญี่ปุ่นนะครับ อี จี เอ สมาคมกอล์ฟภาคตะวันออกนะครับ กับสมาคมกอล์ฟจังหวัดมิเอะญี่ปุ่นนะครับ เราถ่ายกันสักสองหลุม เก็บคอนเทนต์ไปให้เพื่อนๆดูกันนะครับ สวยครับ โอ้ คู่แข่งเราแต่ละคนนะครับ สงสัยผมจะสั้นสุด <laughs>
ตรงแฟร์เวย์ตรงกรีน
หลุมแปด
แล้ววันนี้คือ
เฮ้ย นี่หลุมเก้าแล้วนี่พี่
อ๋อ
ของเขาลูกห้าหนึ่ง เราก็มองอยู่ว่าเราอยู่แฟร์เวย์ ขอบขอบ
หัวไม้สามหัวไม้สาม
ของเราเอาไฮบริดนะครับแคดดี้ นี่เป็น signature hole นะครับ หลุมนี้สวยมาก ๆ เลย
ถ้าเห็นแล้วค่อยอยู่แฟร์เวย์ค่ะ
สวย
โอ้โห
มาแล้ว วงมาแล้ว
เยี่ยม
หลุมนี้คือต้องข้ามเนินนั้นไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ช็อตต่อไปข้ามต้นไม้
อยู่ไหนเรา
อยู่แฟร์เวย์ค่ะ
เออ
สวยมากค่ะ
มาเป็นของคุณบัญญัตินะครับ อันนี้คือเขาฟังวิเคราะห์บอลเหรอครับ อ๋อ เดี๋ยวแมนยูพาเลทเองครับ สวยครับ ฟาเวครับ
โอเคค่ะ
ด้านหลังก็ได้ครับ เอาข้ามบ่อทรายไปพอละ
โฟร์
โอ้ซะดังเฉียวเข้ากล้องไปเลย เราก็บิดเกินนะครับ ไป ไปนู่นเลยครับ ซ้ายนู่นเลยครับ น่าจะยากอยู่ตกบ่อ เดี๋ยวไปดูกัน โอเคครับ พี่ต้นครับ ธงกรีนคืออันนั้นเหรอครับ ที่มันบกบกอยู่น่ะ อ๋อ โอเคครับ พี่ต้นจะเอาออนเลยใช่ไหมครับ <laughs> โอ้ วิวสวยมาก คือยังมีคนอยู่แถวกรีนนะครับ แล้วก็เลยยังไม่กล้าตี อันนี้เราจะเล่าให้ผู้ชมฟังครับ สวยครับ ข้ามไปแล้ว สอง on putt eagle <laughs> ผมน่าจะตกทรายไปแล้วครับ ไปดูกัน ขึ้นทรายไปนะครับ ออนเลย โอ้โห ท็อปไปหน่อย ต้องตามไปดู ท่ายากนะครับ โอเค เราจะได้ถ่ายจากข้างล่างนั่นแหละครับ
โอเคค่ะ
โอเค อยู่ข้างกรีนแล้วครับ
ขึ้นเยอะ
ขึ้นเยอะครับ ห้าออน เดี๋ยวดูพี่ๆคนอื่นด้วย
มาให้นายก่อนแล้วลายลายพอดีเลยนะ
สวยครับ อื้อหือหยุดพอดีเป๊ะเลย
โอ้ถึงหลุมมีซ้ายเฉยเลยอ่ะมีขวา
เขาบวกขาขาเสียหนึ่งหลุม อืม
เอ้ยเมื่อกี้เราได้อยู่
เมื่อกี้เราเสียดิ
เมื่อกี้หลุมพาสาม
เอาเขาไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ ชนกัน
เขาชนไง
พาชนแต่ว่าท้ายได้ไง
อ๋ออันนี้เสียสองเลย
ครับ ใช่
ก็แบบเขานั่งอยู่หนึ่งอยู่ดี
ครับ ต้นพัดเบอร์ดี้นะครับ
ยอด โอ้โห เบาเลี้ยวเลย
โอเค ยังพาอยู่ดี
พอถึงหลุมมีขวา ยอดสุดยอด
โอ้โห double อีกแล้ว สามหลุมแล้ว สวยครับ
มาด้วยครับ
สองพา แล้วฝั่งผมมี โบกี้กับ double ตอนนี้ทีมพี่ยอดและทีมพี่ต้นพลิกมานำหนึ่ง point ครับ
ครับผม
<laughs> เดี๋ยวเราไปถ่ายหลุมท้ายๆอีกทีนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าสกอร์จะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ร้อนมากกล้องผมร้อน
โอ้โหพาสามทันแตะ
เหมือนผมจะตีจากช็อตสามมานะครับ แล้วก็ไปกิ๊กข้าง เนินแล้วก็ไหลเข้าธงไว้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าใกล้ขนาดไหน น่าจะพาไปเลย โอ้โห พาเลยจริงๆด้วย อ๋อมีอยู่สองลูกนะครับ ลูกผมน่าจะข้างธงตรงนั้นเลย เรายังไม่เดินไปนะครับ <laughs> เราให้เขามาดูก่อนนะครับ ผมพาแล้วครับ ข้างธงเลยพี่คืบเดียว ได้พาแรกของวันแล้วนะครับ
นี่ช็อตสองช็อตอะไรอ่ะ
ช็อตสามครับ drop มาครับ
เหรอโอ้โห
มันกิ๊กตรงเนินตรงเนี้ยครับ แล้วก็ไหลไป
ลงนะอยู่กันบ้านนะ
โอเคครับพี่ <laughs> ครับผม
ได้แล้วให้ละ สวยงาม ไหลลงแน่นอน โหไม่ไหลเว้ย
ไม่ไหลพี่
โอ้โห
ของผมน่าจะลงไปเลย ถ้าจะได้เบอร์ดี้เลย
โอ้ยโลภมาก
<laughs>
นี่ได้เครื่องเอาศอก
ขอเก็บไว้หน่อยนะครับภาพ โอเค
เอาเลยครับ
พาครับพา เขี่ยลงไปเลย จุ้ง โอเคครับ ได้พาครับผม และแล้วใจสู้บูโปเราก็เดินทางมาถึงหลุมสี่แล้วนะครับ
รวยมาก
สามร้อยสิบสามหลา
ไม่ใช่สี่พันมันเป็นเจ็ดพันเนี่ย
<laughs>
เจ็ดพันห้าด้วยนะตัวนั้นอ่ะ ใช่ ใช่ไปซื้อจากปิยมหาราชทานลุมนา แพงทุกอย่าง ไม่รู้แพงทุกอย่าง อืม อืม พันห้าถ้าช่วยรับนายไม่ใช่อะไรให้ให้คนเชิญ นาย พอดีผมตีกอล์ฟอยู่เดี๋ยว ครับผมครับนาย
โอ้ ตรงเป๊ะเลยครับ ไม้ไม้ต่อไปเป็นพี่ยอดนะครับ ภาษีสั้นครับ สามหนึ่งสาม โอ้โห
เอ้ย เลี้ยวซ้ายหน่อยลูก จอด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 เบาลูกเบาเบาเออ
ตกล้ำหน้าซ้ายนะครับ
ไปไหนแล้ว
อยู่ข้างหลังพี่ เหยียบแล้วครับโอเคครับ
อ๋อ
ต่อไปก็เป็นพี่ต้นนะครับ เพิ่งรู้ว่าแกเป็นรุ่นพี่ที่มหาลัยเองนะครับ <laughs>
แม่ตรงนี้
ตีขนาดนี้พี่ turn pro ดีกว่า โอ้โห โค้งตาม dogleg ไปเลย
ใส่มันจริง
มีคนจะ on แล้วนะครับ
ไม่ใช่มึง
โอเคครับ ปลอดภัย น่าจะตกทรายนะครับ โอเค งัดขึ้นไปแล้วหนึ่ง ไป ตาเรา โก้นะครับ ตามมาครับ โอ้
Four.
เฮ้ยไม่เลี้ยวอ่ะอุ้ยเยอะไปเหรอ พัดแรงเลยเหรอ เอามันทางลงเหรอ โอ้เราดูเราดูเหมือนมันขึ้นนะเนี่ย โอ้ย ว่าเขาข้างหลัง ได้จะกลับบ้านถูกไหมเนี่ย
ผมอยู่นู่นนะครับ โค้งไปไหนไม่รู้ โอ้โห
มาจนได้ โอ้ย
ผมกำลังจะพัดหก
ไปแคดดี้ฉลอง
ไปสองหลุมนายเอาทำไม่ได้
หมดซุ้มยัง หมดซุ้มแล้วซุ้มสุดท้ายแล้วครับพี่
เบาจัดเลย เจ็ด
นี่น่ารักมากเลยเนี่ย
ต้องเลี้ยงรุ่นพี่แหละครับ
น่ารักมาก
สรุปผลก็คือทีมเราแพ้นะครับ ก็ลากันไปก่อนทุกท่านนะครับ บ๊ายบาย